ชัดเจนน้องลิซ่า BLACKPINK โปรดิวเซอร์ยักษ์ค่าย Universal นี่คือการ cover ยังยักษ์ขนาดนี้ ย้อนฟังสื่อเมกาตีข่าวหรือจะเป็นความจริงมาฟังกันค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะช่อง Style NEWS มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อยค่ะ เรื่องนี้นะคะน้องลิซ่าหลังจากที่น้องมีการปล่อย MV ส่งความสุขในวันคริสต์มาสเป็นการ cover เพลง My Only Wish ของศิลปินชื่อดัง Britney Spears ค่ะ ลงบนช่อง YouTube Lily Film Official เป็นการ cover แบบไม่เคยมีมาก่อน โทนดี move ดีลิซ่ารับบทเป็นนางเอกในเรื่องนะคะ ทั้งร้องเองแสดงเองคนเดียวเอาอยู่ทั้งลุคนะคะ ซึ่งลุคน้องลิซ่าที่แสดงนี้คือชุดก็สวยนางเอกก็สวยสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมากๆ น้องลิซ่าได้รับคำชมหนักมากค่ะน้องลิซ่าพาทัวร์ปารีสปาใจทั้งเมืองถ้าว่าทีมงานนะคะ น่าจะเป็นทีมไหนกันบ้าง แฟนๆก็คาดว่าใช่ทีมเกาหลีไหม หรือจะไม่ใช่ทีมเกาหลีค่ะ เพราะตอนนี้น้องก็ยังไม่กลับเกาหลีเลยนะคะ นับตั้งแต่น้องเสร็จสิ้นภารกิจออกงานที่ไทยกับเซลีนที่ผ่านมาค่ะ ช่วงนี้น้องก็ไปฝรั่งเศสบ่อยมากๆ ในทวิตมีการแชร์เรื่องราวนะคะ ถึงการร่วมงานของค่ายยักษ์กับค่าย Universal Music Group ค่ะ ก็เป็นกลุ่มธุรกิจและค่ายเพลงที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมบันเทิงการบันทึกเสียงค่ะ ที่มีหนึ่งในโปรดิวเซอร์ที่ร่วมงานกับโปรเจกต์นี้การ cover เพลง My Only Wish นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลจากแกรมมี่นะคะ ที่ยังเคยร่วมงานกับศิลปิน Ariana Grande อีกด้วยค่ะ โปรดิวเซอร์นะคะของคุณซินทาโลนั่นเองล่ะค่ะ ก็เป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ที่ร่วมงานกันกับน้องลิซ่ากับการ cover เพลงดังกล่าวนี้นั่นเอง นี่แค่เป็นการ cover นะคะอย่างอู้หูขนาดนี้ ถ้าเป็นการออกอัลบั้มนะคะ เพลง title จะแซบลุกคือขนาดไหน เรื่องนี้ค่ะก็ถึงขั้นโยงไปที่สื่อดังอเมริกานะคะ ที่มีการลงข่าวตีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ ว่ามีค่ายดังยักษ์ใหญ่ในอเมริกา ที่ทุ่มค่าตัวให้น้องลิซ่าไปอยู่ค่ายของตนเองค่ะ ซึ่งสื่อก็ไม่ได้บอกว่าเป็นค่ายเพลงไหนนะคะ ว่าลิซ่ามโนบาลอาจจะทำข้อตกลงสัญญาค่ายใหม่ ค่ายเพลงของสหรัฐอเมริกา ยินดีจ่ายหลายร้อยล้านดอลลาร์ให้กับลิซ่าเพื่อให้มาเซ็นสัญญากับตนเอง พร้อมกับบอกต่อว่าลิซ่าก็ยังสามารถทำดนตรีเพลงทำอาชีพอื่นได้อย่างสร้างสรรค์ ก็ได้ปรากฏตัวได้ทุกแวดวงการ ภาพยนตร์ฮอลลีวูดวิดีโอแฟชั่นนั่นเองค่ะทว่าในเรื่องภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะคะพอล่าสุดทางด้านอินสตาแกรมของ The Walking Dead ค่ะ เป็นรายการโทรทัศน์ชื่อดังนะคะ เป็นแนวซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้ค่ะ เพิ่งจะเข้ามากดติดตามน้องลิซ่าบนอินสตาแกรมนะคะ ทางบัญชีดังกล่าวมีผู้ติดตามถึง 7.6 ล้านค่ะ น้องลิซ่าคือศิลปิน K-POP คนแรกและคนเดียวในตอนนี้นะคะ ที่ได้เข้ามากดติดตามน้องลิซ่าค่ะ แฟนๆต่างชี้บอกเลยว่า อยากเห็นน้องลิซ่าเป็นนักแสดงค่ะที่แต่งตัวเท่ๆสวยๆ cool ๆนะคะ ยิงปืนล่าซอมบี้หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ว่าจะลุคคือเท่ขนาดไหน เราก็มารอดูกันต่อไป เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ